วันนี้ มีผู้ถวายอาหาร หม่อมหลวงสลาลีกิติยากร วงเล็บคุณน้ำผึ้ง และครอบครัว ทำบุญอุทิศเนื่องในวัน ครบรอบ 20 ปี วันอสัญกรรม หม่อมราชวงศ์อดุล กิติยากร วันที่ 5 พฤษภาคม 2567 ถวายอาหารและของหวานคณะสงฆ์วัดป่านาคำน้อยและญาติโยม แล้วก็ครอบครัวหมอฟันนายแพทย์วิชัย จารุณีรัตนยาติกุล พร้อมครอบครัวจังหวัดขอนแก่น และก็คุณ กุญยภักดิ์ ปรมาธิกุลและครอบครัวกทม และก็ วันที่ 6 พ.ค. 67 ทำบุญถวายอาหารร่วมกับโรงครัว วัดป่านาคำน้อย คุณฝน มนทิรา คุณฝนมนทิราทำบุญถวายอาหารร่วมกับโรงครัววัดป่านาคำน้อย เอาให้ได้บุญในหลายนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมทุกคนนะ พระสงฆ์ทั้งหมด37รูปวันนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคมพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันแรม 13 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรง พระสงฆ์37 รูป แต่วันนี้คงจะเป็นวันหยุดชดเชยจะมั่งลูกหลานนะ เพราะว่าวันที่ 4 เป็นวัน พืชมงคลที่ 5 ที่ 6 วันที่ 5 วันที่ 4 วันเสาร์ที่ 5 วันอาทิตย์ ที่ 6 วันจันทร์ หลวงพ่อออกไปจากวัดตั้งแต่วันที่3ลูกหลาน ไปพักที่ถ้ำกองเพล แล้วก็วันที่4ออกแต่เช้ามืดตี 5:30ไปขอนแก่น ไปวัดอะไรหลวงตาสิริอำเภอน้ำพอง ทอดผ้าป่าสามัคคีให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เพื่อ บูรณะตกแต่งห้องพักแพทย์ ห้องพักแพทย์ศัลยกรรม ที่ศรีนครินทร์ ก็ศรัทธาญาติโยมไปก็ล้นหลามนะลูกหลานมากอยู่ แต่จากนั้นก็กลับมาก็มาพักที่ถ้ำกลองเพลคืนวันที่4แล้วก็วันที่5เมื่อวานบิณฑบาตที่ถ้ำกลองเพล อันนี้ก็โอ้โหมาก ศรัทธาญาติโยมเพราะมันอยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้หนองบัวบาง หนองบัวอุดรหนองคาย แถวนั้นหนองบัวซอ ศรีบุญเรืองจังหวัดเลยมันมาได้ทั้งนั้นหนองถ้ำกลองเพลเนี่ย มันเป็นแหล่งมาสะดวกสบายถนนสี่เลนผ่านอีกต่างหากใกล้ๆ เพราะนั้น ศรัทธาญาติโยมมาจากจาตุรทิศ เมื่อวานก็มาใส่บาตรล้นหลามแต่หลวงพ่อก็ได้ประกาศนะ ประกาศเมื่อวานบอกว่า วันที่22นะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาเราก็นัดแนะ ปรึกษากันแล้วว่าจะทำบุญลำลึกถึง ถวายเป็นกุศล ต่อองค์หลวงปู่ขาวลำลึกถึงหลวงปู่ขาวหลวงปู่บุญเพ็งเกมาภิรโต แต่แล้วจากนั้นก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณ ผู้ที่ได้ริเริ่มสร้างวัดถ้ำกองเพล มายาวนานพวกเราก็เป็นลูกเป็นหลาน เป็นเหลนเป็นล่อนก็เข้าไป ดูแลรักษาถ้ำกองเพล พระคุณที่ท่านได้ริเริ่มทำมาก่อนมากมายมหาศาล พวกเราอยู่เบื้องหลังก็ไม่รู้จะทดแทนพระคุณเหล่านั้นได้อย่างไร ก็ เราก็นัดวันที่ วันวิสาขบูชานะเป็นวัน รวมญาติ วันที่21วันที่21วันที่21ตอนเย็น คงจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ที่ถ้ำกองเพล วันที่22ก็บิณฑบาตฉันเช้า ที่ถ้ำกองเพล จากนั้นก็กองจะเลิกลากัน อุทิศส่วนกุศล ปีหนึ่งเราจะจัดให้มีครั้งหนึ่งเหมือนกับนาคำน้อยเรานะ นาคำน้อยเราก็จัด วันมาฆบูชา รวมทำบุญรวมญาติที่ผ่านมานะ ที่ทำของเพลเราก็คิดว่าวิสาขบูชา เป็นทำบุญการทำบุญรวมญาติ อุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณของวัด แต่เมื่อวานหลวงพ่อก็ประกาศ ว่า ผู้ที่จะมา ทำโรงทานนะลูกหลานนะโรงทานเป็น ส่วนหนึ่งเราจะปราศจากไม่ได้ เป็นหัวใจของงาน ถ้ามาในงานแล้วมาหิวหิวโหยโหยไม่มีอันจะกิน ก็ไม่น่าจะถูกนะ หลวงพ่อก็เลยย้ำกล่าวอีก เหมือนกับพวกเราไปทำบุญทำทานนะลูกหลาน เสียสละ อานิสงส์การทำทาน ไม่ไปไหนมาหาตัวเจ้าของ ยิ่งเราไปทำบุญ ถวายเป็นกุศลต่อองค์หลวงปู่ขาวหลวงปู่บุญเพ็ง ล้วนแล้วแต่เป็นมหาเถระเป็นผู้มีพระคุณ ต่อชาวโลกต่อประเทศชาติต่อพวกเรา ก็ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ แต่เมื่อวานนะหลวงพ่อก็ถามดูมีผู้มาจองได้อย่างประมาณ10 กว่าคนครับหลวงพ่อเอา ต่อได้ไปเนี่ยหลวงพ่อจะประกาศ ให้ศรัทธาญาติโยมผู้อยู่ในละแวกและอยู่ใกล้และอยู่ไกลอยู่ใกล้อยู่ไกล เพื่อจะมาจอง โรงทาน แต่เนิ่นๆจองแต่เนิ่นๆไว้ก็ดีนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เพราะว่าถ้าจองใกล้ เวลาตั้งเต็นท์ขึ้นมาแล้วเราจะต้องเดินสายไฟ เดินสายไฟแล้วก็เดินสายน้ำ เพื่อให้ได้ใช้น้ำใช้ไฟ แล้วก็ตั้งโต๊ะให้อีกต่างหาก ถ้าหากว่ามาถึงวันนั้นมาแล้วก็มาจองเร็วๆก็ <laughs> ลุกลี้ลุกลนไม่รู้จะตั้งที่ไหนไม่รู้จะทำยังไง มันก็ดูก็ อึดอัด มันอึดอัดทั้งผู้มาจองมันอึดอัดทั้งผู้เจ้าของบ้านอีกต่างหาก เหมือนเจ้าของบ้านไม่ใส่ใจแต่ตามไม่จริงเจ้าของบ้านใส่ใจอยู่แล้วนะ พร้อมที่จะรองรับ ผู้ที่มาจองเพราะนั้นผู้ที่มาจองขอถ้าได้ยินเสียงหลวงพ่อนะก็ บอกแต่เนิ่นๆจองไว้แต่เนิ่นๆก็ดี จากนี้ก็เป็นวันนี้ก็เป็นวันที่6แล้วเนี่ย แล้วก็วันที่22ก็ใช่ก็ไม่กี่วันก็คิดว่า ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนั่นที่อยู่ในละแวก เลยหนองบัวลำพูอุดรหนองคาย ขอนแก่นนู่นน่ะสกลนคร อุดรธานี จองได้ทั้งนั้นละลูกหลาน โทรศัพท์จองแล้วก็จดไว้ จะทำอะไร จะทำอาหารอะไรเลี้ยงแขกคน หลวงพ่อเห็นคุณค่านะอย่างพ่อยังขอบุญขอบคุณพี่น้องลูกหลาน ในวันที่25 วันที่26 27ที่วัดของหลวงพ่อนะ โรงทานมันสั่ง360กว่าโรงทาน แต่จะมาครบหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าจองมาจองนั่นที่จองไว้เนี่ย360กว่าโรงทาน แต่กับพี่น้องหลักศรัทธาญาติโยมลูกหลานของหลวงพ่อญาติธรรมของหลวงพ่อโอ้โหล้นหลามจริงๆถ้าไม่มากขนาดนั้นแปลว่า ค้ำไม่อยู่เหมือนกันนะ <laughs> คนมันมากนะ ใครเอาปากเอาท้องมาด้วย ถ้ามาถึงที่แล้วก็เอาได้อยู่ได้กิน ได้ดื่ม ตาม พอสมควร ไปถึงกับอาหาร5 ดาวก็เถอะก็ให้ได้กินให้อิ่มท้องไว้ก็ดี นี่แหละหลวงพ่อนะไปณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใดเขาว่าอดอยากนะ เขาว่าอดอยากคำนี้หลวงพ่อไม่อยากจะได้ยินนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะเพราะนั้นหลวงพ่อจึง ประกาศแล้วประกาศอีกบอกแล้วบอกอีก ไปณสถานที่ใดถ้ามันขาดเหลือขาดตัวก็บอกนะ เรื่องอาหารการบริโภคแต่เราก็ไม่ได้ทำให้ หรูหราโออาให้แต่ให้มีอยู่มีกิน มีอยู่มีกินตามอัตภาพไม่ให้อดไม่ให้อยาก ไม่ใช่ว่าไปแล้วอาหารจะกินก็ไม่ได้น้ำจะดื่มก็ไม่มี กว่าจะวิ่งออกมาหาอาหารกว่าจะวิ่งออกมาหาน้ำดื่มได้ เป็นชั่วโมง อดอยากปากแห้งนะหลวงพ่อไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้น วันนั้นถ้ำกลองเพลก็เหมือนกันนะหลวงพ่อก็เตรียมไว้เหมือนกันนะ เขาถวายน้ำญาติโยมถวายน้ำทั้งไทยเบฟถวายน้ำมาแล้วก็ศรัทธาญาติโยมผู้ถวายน้ำมา หลวงพ่อก็ส่งไปที่ถ้ำกลองเพล2 คันรถ10 ล้อนะลูกหลานนะน้ำดื่มน้ำเป็นแพ็คเป็นแพ็คก็ว่าเตรียมเคยว่าไปเตรียมพร้อม เพื่อรองรับศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ที่เขาไปร่วมงาน ในวันที่ 22 วันวิสาขบูชาที่ถ้ำกลองเพลแต่ส่วนทำศาสนพิธีอย่างอื่น ทางจังหวัดก็คงจะมาร่วม การกราบคารวะทำวัด เป็นสามีจิกรรม มุดน้ำดำหัว ในพระเจดีย์เพราะว่าเจดีย์หลวงปู่ขาว ก็ดีเจดีย์หลวงปู่บุญเพ็งก็ดี เป็นปูชนียสถานเป็นที่เคารพสักการะ ของจังหวัดหนองบัวลำพู พูดอย่างนั้นก็ไม่น่าจะผิดเหมือนกัน คล้ายๆกับว่าหนองบัวลำพูกันเนี่ยวัดถ้ำกองเพลเนี่ยเป็นหลักเป็นของ จังหวัดหนองบัวลำพู วันนั้นหลวงพ่อจึงให้ความใส่ใจสนใจนะลูกหลานทุกคนนะ แต่ที่ยังไงก็ตามงานของพวกเราก็วันพรุ่งนี้จะมีการประชุมจ่ายงวดที่หนึ่ง ทางบริษัทฤทธาก็ขึ้นมาทางคณะกรรมการทุกผู้ คู่สัญญาคณะกรรมการ หลวงพ่อก็ คงเข้าร่วมประชุม ฟังเหมือนกันนะลูกหลานนะ แต่หลวงพ่อมีประชุมสองอย่างประชุมมูลนิธิตอนเช้า ตอนบ่ายเขาคงจะเข้าร่วมประชุมฟัง กับลูกกับหลานสักหน่อย พอประมาณแล้วหลวงพ่อคงจะออกมา อยากจะไปฟังดู คณะกรรมการพร้อมหน้าพร้อมตากัน จะได้จ่ายเงินงวดที่หนึ่ง เจดีย์ของเราจะจ่ายงวดที่หนึ่งนะลูกหลานนะ แต่เซ็นสัญญาเขาก่อนจ่ายเงินประกันผลงาน นั้นจ่ายไปแล้วนะ41 ล้านเนี่ยพอหลวงพ่อได้พูดได้กล่าว แต่คราวนี้กะประมาณสัก7 ล้านนะ7 ล้านกว่าๆแต่ที่ยังไงก่อนนะ หลวงพ่อก็ไปพูดที่ถ้ำกองเพลเหมือนกันนะลูกหลานนะ <laughs> หลวงพ่อไปพูดที่ถ้ำกองเพลเอ้ยศรัทธาญาติโยมผู้ใดวะ ถ้าใจใหญ่จะเอารับงวดที่หนึ่งหลวงพ่อก็ไม่คัดข้องนะว่าลูกหลานนะวะ แสดงความจำนงเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นผม ครอบครัวของเรา ขอแสดงความจำนงงวดที่หนึ่ง7 ล้านบาทโอ้ ก็เป็นดีเหมือนกันนะเป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันนะลูกหลานนะเพราะว่าหลวงพ่อเคยทำมาแล้วนะ ที่หลวงพ่อพูดเนี่ยหลวงพ่อเคยทำมาแล้วนะ สร้าง โรงพยาบาลศูนย์อุดรนะ10 ชั้นของหลวงตานะ อันดับแรกก็พอเซ็นสัญญาท่านก็จ่ายเงินไปอย่างที่ว่านะ บริษัท ข่าวนั้นก็เนี่ยนะบริษัทที่มาสร้าง เจดีย์ของหลวงตาเนี่ย แล้วก็ไปสร้าง สะพานข้าม จากนครพนมไปท่าแขก เขาไปสร้างสะพานนั้นก็เลยถือโอกาส ขอให้มาสร้างอิตาเลียนไทยนะบริษัทอิตาเลียนไทยมาสร้าง เจดีย์ โรงพยาบาลของหลวงตา10 ชั้นที่โรงพยาบาลศูนย์ ที่แรกนั้นคู่สัญญาก็คือเท่าแก่ก๊กหงนะเป็นคู่สัญญานะเป็นตัวแทนของหลวงตา แต่หลวงตานะเป็นคนจ่ายเงิน แต่ลูกศิษย์ก็คือเท่าแก่ก๊กหงคุณธนัญชัยตังคานุกูลกิจนะ เท่าแก่ลงศรีศรีไทยใหม่นะ เป็นคู่สัญญา พอเซ็นเสร็จแล้วก็นั่นนะ จ่ายงวดที่หนึ่ง พอเซ็นสัญญากระจายไปแล้วก็งวดที่หนึ่งกระจาย พองวดที่สองนะ ก็ถามว่าเป็นเงินเท่าไหร่เกือบ4 ล้านมาเงินงวดที่สองนะ3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้านถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดนะ แปลว่าน้อยงวดเนี่ยจ่ายไม่มาก หลวงพ่อก็เลยเข้าไปกราบเรียนหลวงตาหลวงตาครับ งวดที่สองเนี่ย วัดป่านาคำน้อย พวกกับผม จะรับเป็นภาระ จ่ายเงินแทนหลวงตาครับผม จะโอนจ่ายแทนหลวงตาครับ แต่ในพวกกับผมขอเป็นเจ้าภาพครับ ดีเหมือนกันนั่นแหละนะพวกเราก็ได้ใช้จ่ายปัจจัยมากเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ ไปดีละ เอาใช้จ่ายไปนะครับผม นั่นหลวงพ่อก็ได้ เอาเงินวัดเงินกฐินผ้าป่าของหลวงพ่อเนี่ย จ่ายไปให้กับ ค่างวดอิตาเลียนไทยงวดที่3งวดที่2นะ นั่นแหละพองวดที่3เข้ามา ทางลูกศิษย์ลูกหาบางส่วนเขาก็คิดว่าหลวงพ่ออินจะจ่ายงวดเอาจ่ายงวดเอามั้ง ก็เลยบอกว่าให้ไม่ให้หลวงพ่ออินเข้าไปใกล้ มันมีหมดทุกอย่างนะลูกหลานนะหลวงพ่อก็ถอย หลวงพ่อก็ถอยกูดออกมา เพราะมีจดหมาย แต่ตามไม่จริงมั่นใจว่าคงจะไม่ใช่จดหมายหลวงตาแน่ๆจดหมายฉบับนั้นนะ แต่เอาเถอะนะมันผ่านไปแล้วล่ะ ก็ว่าเป็นพูดเป็นประวัติศาสตร์ให้ลูกหลานได้ฟัง ความอิจฉากันมันมีทุกยุคทุกสมัย สมัยครั้งพระพุทธเจ้าก็ยังมีเทวทัตอิจฉาพระพุทธเจ้าใช่ไหมล่ะ มาถึงยุคเราจะไม่มีเหรอ มันมีการอิจฉากันทั้งนั้นแหละแต่จะไปหาเชื่อในความอิจฉา ของคู่คนมันก็ไม่น่าจะถูกเพราะนั้นพวกเราอยู่ณสถานที่ใดนะ อยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใด ถึงเขาจะอิจฉาดูถูกเหยียดหยามขนาดไหนก็ตามให้มองตนเองนะ มองเข้ามาหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้า มีทำผิดหรือทำถูกวะ ถ้าว่าทำถูกเนี่ย เขาจะว่ายังไงแล้วก็จะทำยังไงได้เอาเดินไปตาม ที่มันไม่เดือดร้อน ถ้าว่าเราทำผิดเราก็ต้องแก้ไขตัวเอง เพราะอะไรเพราะเขาพูดว่าโอ้ดีแล้ว เขาชี้ขุมทรัพย์เขาชี้ขุมทรัพย์ให้กับเรา ถ้าว่าเขาไม่ชี้ขุมทรัพย์ให้กับเราเราก็คงจะเดินผิดที่ผิดทางไปในทางที่ไม่ถูกต้อง อันนี้เขาเตือนมาแล้วถูกต้องแล้วยินดี ขอบคุณครับอย่างนั้นอีกต่างหากนะ แต่ว่าทำตามไม่จริงในโลกไปนี้มันต้องมีนะ จะไม่ให้ใครติดฉันฉินนินทาจะเลยมันไม่มีหรอก ในโลกพระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านกล่าวไว้แล้วนะ เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะอยู่ณสถานที่ใด อย่าให้ได้อย่างใจเราทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะลูกหลานนะ ความอิจฉาก็ดีความพยาบาทก็ดี ตั้งแต่เราเกิดมานั่นแหละมันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละที่เราเห็นเนี่ย ที่เราเห็นปัจจุบันมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ในเมื่อเราตายไปแล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้อีกอย่างเก่านั่นนะ ถ้าเราเกิดมาอีกก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละโลกใบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจงรู้ให้เราพวกเรารู้เรื่องของโลก โลกวัฏฏะสงสารเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย มันเป็นอยู่อย่างนี้ให้เราเข้าใจ เข้าใจเรื่องของโลก แต่เมื่อเราเข้าใจเรื่องของโลกแล้วเราก็จะได้วางตัว วางใจถูกนะ ทุกข์ก็ไม่ทุกข์มาก สนุกสนานก็ไม่สนุกสนานมาก เพราะมันสิ่ง ที่สิ่งไม่พึงปรารถนามันมีอยู่ สิ่งที่พึงปรารถนามีอยู่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนามีอยู่ ก็ต้องทำใจ ไม่ใช่ทำใจคนอื่นนะทำใจตัวเองนั่นนะ รู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จัก จะทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสารจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอันนั้นแหละจุด เด่นจุดประสงค์ของเรา ถ้าว่าเอามันเอามันเอามันอยู่นะ <laughs> ตายแล้วก็มาเกิดเอามันอีก <laughs> ไม่รู้จะเอาใคร เขาก็เอาเราเราก็เอาเขาเหมือนกับยิ่งกว่าหมากัดกันเลย หาที่สิ้นสุดไม่ได้นัวเนียกันทั้งหมดในโลกวัฏสงสารเพราะนั้น พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้นั่นนะมีเมตตาอย่างเดียว มีแต่บายบาย ลาโลกเลย ให้สู่เจ้าอยู่อย่างนี้นะกัดกันอยู่นะตามสบาย เราจะไปแล้วนะ เราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาลพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่าน มีความประสงค์อย่างนั้นนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะแต่พวกเราเนี่ยจะเอาอย่างไงนะ ชีวิตของพวกเราเราจะเอาอย่างไรในชีวิตของเรา เราจะเดินยังไงให้มองตนเองนะหรือจะเอามันเอามัน เอาไปเถอะนะแต่หลวงพ่อไม่เอาด้วยแล้ว <laughs> อีกสักวันหนึ่งหลวงพ่อก็จะ เข้าหีบเข้าโลงกับไฟเผาทิ้งเลย มันมีในโลกมันเป็นอย่างนั้น ถึงจะพูดและไม่พูดก็ตามมันเป็นอย่างนั้น พูดก็ เท่านั้นไม่พูดก็เท่านั้นแต่พูดดีกว่านะให้พวกเราอย่าหลงเจ้าของอย่าลืมเจ้าของ อย่าพยองพองตนถ้าไม่พูดเดี๋ยวมันจะลืมเจ้าของนะกูแม่นไผสูพันว่า <laughs> ขนาดชื่อตัวเองตนเองก็ ยังจำชื่อตัวเองไม่ได้กูแม่นไผสู ถามคนอื่นอีกต่างหากนะ เอารับพรในที่นี้นะ <coughs> หลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ <coughs> อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถี ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา